ก็เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ BANOBAGI ในปี 2025 นะคะ ก็คือน้องบิวกิ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์อีกอันหนึงก็คือเป็นการโปรโมทสินค้าใหม่ ซึ่งผลิตภัณฑ์ชื่อว่า Bright and Build เป็น premium mask จากเกาหลี 100%นะคะ ก็คิดค้นโดยจาก ทางโรงพยาบาล BANOBAGI ที่เกาหลีก็คือคุณหมอ จริงๆ ไม่ใช่แค่สองท่านนี้นะคะ มีคุณหมออีกเยอะแยะเลยที่เกาหลี เขาคิดค้นแล้วก็พัฒนาเพื่อผิวคนไทยโดยเฉพาะ คิดค้นพัฒนาที่นู่น Made in Korea แต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่เขาดูแลผิวคนไทยมายาวนานกว่า 25 ปีอะค่ะ ที่เกาหลีเนี่ยคนไทยบินไปทำผิวเขาเยอะ ทั้งที่โรงพยาบาลแล้วก็คลินิก เขาก็จะรู้สภาพผิวของคนไทยดีว่า คนไทยมีผิวยังไงนะคะ แล้วก็หลังการศัลยกรรมหรือหลังการที่ทรีทเมนต์เนี่ย คนไทยต้องการรับการบำรุงยังไง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำสกินแคร์จากที่เกาหลีมา เพื่อผิวคนไทยโดยเฉพาะเพื่อสภาพอากาศเมืองร้อนค่ะ ค่ะ
네, 다음 질문은 원장님 답변 부탁드릴게요. 일단 올해 바노바기에 대해 어떤 이미지로 나오는 건지,
네?
올해 그 바노바기에 대해 제품이 나 뭐 다 얘기하셔도 될 것 같아요.
제품들 아, BANOBAGI 제품이요. 일단 올해 나오는 것 중에 빌킨과 행사를 했기 때문에 빌킨에 대해서 이제 말씀을 드리면 오렌지 컬러의 제품이 하나 나왔죠. 빌킨이 딱 오렌지 느낌이잖아요. 성분도 사실 저희가 주요 성분 중에 빌킨을 생각해서 blood orange라고 하는 거기서 추출물을 얻을 정도로 이번에 그 Bright and Built란 제품은 정말 빌킨을 생각하며 저희가 제품을 만들었습니다.
ถ้าเป็นในภาพรวมของปีนี้นะคะ อย่างแรกพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก่อนเลยนะคะ ก็คือตัว premium mask ที่เป็นสีส้มนะคะ ก็คือ ตัวเนี้ยค่ะเราพัฒนาขึ้นมานะคะ เพื่อ ให้เหมาะกับคุณ Bbillkin นะคะ ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของเรานะคะ โดยใช้ส่วนผสมนะคะ ก็เหมาะกับคุณ Bbillkin เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือสารสกัดมาจาก blood orange นะคะ ซึ่งก็คือเป็นหรือว่าส้มสีเลือดที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะคะ ก็เลยมีการพัฒนามาร์คสูตรนี้ขึ้นมานะคะ เป็นมาร์คตัวใหม่ของปีนี้เลยค่ะ
네.
네, 원장님도
뭐
이게 제품에 대해 뭐 다른 제품이라도
제품잘 몰라.
<laughs> 그런데 바노바기에 대해
2025년은 BANOBAGI 굉장히 중요한 해고요. 특히 이제 태국 현지에 빌킨을 모델로 사용하는 만큼 더더군다나 저희가 태국 사람들 피부에 맞는 제품을 선별해서 제품화하도록 더 노력하고 있습니다.
แน่นอนนะคะ ในส่วนของสุดท้ายนะคะ ปีนี้ก็คือเป็นปีที่สำคัญมากๆของ BANOBAGI นะคะ แล้วก็ได้พรีเซนเตอร์อย่างคุณ Bbillkin ด้วยนะคะ แล้วก็ทาง BANOBAGI นะคะ ก็ตั้งใจที่จะพัฒนาแล้วก็คิดค้นนะคะมาร์คหรือว่าผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ๆ หรือว่ามาร์คอื่ อื่นๆนะคะ ที่เหมาะกับผิวของคนไทยโดยเฉพาะนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
네, 하나만 제품 소개 더 할게요, 그러면.
เดี๋ยวขอเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
네. 그리고 저희가 이번에 막 낸 제품 중에 스킨 부스터 마스크가 있습니다. 오랫동안 저희 젤리 마스크를 사랑해 줬는데요. 젤리 마스크가 가격이 약간은 비싼 게 있어서 제가 태국 분들이 좀 뭐랄까 부담 없이 구입할 수 있는 마스크로 피부과에서 가장 많이 쓰는 PDRN과 엑소좀을 넣어서 정말 좋은 가격대에 정말 제대로 만든 제품이 스킨 부스터 마스크입니다. 많이 사랑해 주시면 감사하겠습니다.
สุดท้ายนะคะ ขอฝากมาสก์ตัวใหม่นะคะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ Skin Booster Mask นั่นเองนะคะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะมาสก์ตัวดังของ BANOBAGI ก็คือตัว Jelly Mask นะคะ แต่ว่า Jelly Mask อย่างที่ทุกท่านก็ทราบกันดีเหมือนกันว่าราคาอาจจะสูงนิดนึงนะคะ คนไทยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะแพงไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการคิดค้นสูตรนะคะ ตัวใหม่ซึ่งก็คือ Skin Booster Mask นะคะ มีส่วนผสมของ PDRN แล้วก็ Exosome นะคะ ซึ่งเป็นตัว Skin Booster ที่ใช้เยอะมากๆในคลินิกที่เกาหลีนะคะ ยังไงก็ฝากตัวมาสก์ตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
คุณมี